นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เอวังเจตปุตโตพระมนังโภเชตวาปาเถยสัทธายะตัสสะมัทโนตุมพันเจวะปะกะมิคะสัตถินจะทัตวา มาเคทเปตวาทักินะหัตถังอุกปิตวา มหาสัตตัสสะวสโนกาสังอาจิขันโตอาหาติณ บัดนี้อาตมาภาพจะได้แสดงพระธรรมเทศนา พระมหาเวสสันดรชาดกกันที่ 6 คือจุลพล อันประกอบด้วย 35 พระคาถา โดยมีคุณ คนทรงวุฒิงามมีศรีที่เป็นเจ้าภาพ เพื่อฉลองศรัทธากุศลเพิ่มพูนปัญญาบารมีของท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย จงตั้งใจสดับรับฟังความตามลำดับดังต่อไปนี้ พราหมณ์เจตบุตรเชื้อเชิญให้พราหมณ์ชูชกบริโภคแล้ว ได้ให้กระบอกน้ำผึ้งและขาเนื้อย่าง เพื่อเป็นเสบียงเดินทางต่อไป แล้วออกไปยืนชี้มือพรรณนาบอกหนทางที่จะไปสู่ที่ประทับของพระเวสสันดรชาดก พระเวสสันดรว่าดูก่อนพราหมณ์ นั้นภูเขาคันธมาศล้วนแล้วไปด้วยศิลาซึ่งมียอดสูงเสียดเมฆ ทั่วภูผาอบอวลด้วยกลิ่นหอมของแมกไม้ อันเป็นที่อยู่ของพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลาย ท่านจงมุ่งหน้าเดินไปตามเชิงภูเขาคันธมาศนั้น ก็จะได้พบกับอาสมที่ท้าวสักกะเทวราชเนรมิตให้เป็นที่ประทับของพระราชาเวสสันดร พร้อมด้วยพระนางมัตสีราชเทวีและพระโอรสพระธิดา ภูเขาลูกนี้ตั้งอยู่ในระหว่างทางที่จะเดินไปสู่เขาวงกต มิได้ตั้งอยู่บนภูเขาหิมพานต์ ณ อาสมนั้นท่านจะได้พบกับพระเวสสันดรผู้ทรง เพศบรรพชิตอันประเสริฐ ทรงถือขอสำหรับเก็บเกี่ยวผลไม้ ทรงนุ่มห่มหนังสือ ทรงบรรทมด้วยเครื่องปูลาดที่ทำด้วยใบไม้บนพื้นดิน ทรงบูชาไฟ บริเวณอาสมนั้น มีหมู่ไม้เขียวชอุ่มยอดสูงตะงาน คือมีไม้ตะแบกหูกวาง ไม้ตะเคียน ไม้รัง ไม้ตะคอ ไม้ยางทราย ไม้ประดู่ ไม้สน ไม้กระทุ่มและไม้มะเดื่อที่มีผลสุกแดง ยอดไม้เหล่านั้นโอนไหวไปตามสายลม ท่านจะได้ฟังเสียงฝูงนกที่จับอยู่บนกิ่งไม้ปานดังเสียง การขับร้องอันเป็นทิพย์ ของนกโพรดกนกดูว่าว นกกระจกส่งเสียงร้องบินจากต้นไม้โน้นมาสู่ต้นไม้นี้ ทั้งหมู่ไม้ที่ต้องลมพัดก็สะบัดกิ่งและใบเสียดสีกันฉะนั้น มีเสียงคล้ายกับจะเรียกร้องผู้คนกำลังเดินไปให้หยุดอยู่ และเหมือน ดังจะเชิญชวนผู้คนที่ผ่านไปผ่านมาให้แวะมาพักผ่อน ให้ชื่นชมยินดีด้วยดอกไม้ที่มีกลิ่นหอมที่ประทับของพระเวสสันดรประดุจสวนนันทวันอุทยานของเราทวยเทพฉะนั้น หมู่ไม้นานาพันธุ์คือไม้มูกมันไม้โกนไม้สะคานไม้แคฝอยไม้บุญนาคเป็นต้น มีดอกบานสะพรั่งมีสีต่างๆกันเหมือนหมู่ดาวที่เรืองรองอยู่บนนภาอากาศ นอกจากนั้นยังมีไม้ราชพฤกษ์ไม้กฤษณาล้วนมีดอกเป็นพุ่มพวงดังลอมฟาง รอบอาสมมีหมู่ไม้มะม่วงไม้มะขิดขนุนไม้ว่า สมอพิเภกสมอไทยมะขามป้อมพุทรามะพับและไม้มะสางมีรสหวาน อีกทั้งกล้วยหอมกล้วยงาช้างและผลจันทร์ที่มีรสหวานปานน้ำผึ้ง ต้นมะม่วงบางต้นกำลังออกช่อแย้มบานบางต้นกำลังมีดอกบางต้นผลิผลเป็นพวงห้อยระยา บางพวงยังดิบ บางพวงสุกแล้ว ผลมะม่วงทั้งดิบทั้งสุกมีสีสวยมีกลิ่นหอมมีรสอร่อย ผู้ยืนอยู่ภายใต้ต้นก็เอื้อมเก็บกินได้ นอกจากนั้นยังมีหมู่ตาล มะพร้าวอินทผลัมออกดอกเรียงรายกันอยู่เหมือนพวงมาลัยที่เขาร้อยไว้ หมู่ไม้เหล่านั้นปรากฏดังยอดธงชัย พราหมณ์เจตบุตรยังพรรณนาต่อไปอีกว่า ในป่านั้นมีรวงผึ้งไม่มีตัว คนสามารถเอื้อมมือปิดลังเอามากินได้ สระโบกขรณีสี่เหลี่ยมจัตุรัสอยู่ไม่ไกลจากอาสมดารดาษไปด้วยปทุมและอุบล มีน้ำใสสะอาดมองเห็นฝูงปลาที่แหวกว่าย เต่าและปูเป็นอันมากสัญจรไปมาเป็นหมู่ๆในสมัยที่ดอกบัวบานเกสรดอกบัวก็จะร่วงหล่นรวมตัวกันอยู่บนใบบัว ทับถมกันจนเป็นน้ำผึ้ง เมื่อเง่าบัวแตกน้ำหวานปานน้ำผึ้งไหลออกจากเง่าบัวราวกับเนยใสผสมน้ำนม ในสระนั้นยังมีกระจับขนาดใหญ่ มีข้าวสาลีที่ขึ้นเองมีรวงอ่อนๆบ้างมีรวงแก่ รวงข้าวนั้นก็โอนลู่ไปตามลมเอ็นลาบเป็นแถบๆดุจพรมสีทองที่ปูลาดไว้ฉะนั้น ใกล้สาโบกขรณีฝูงวิหกอันเป็นมากสีมีสีสันต่างๆกันก็บันเทิงกันอยู่กันเป็นคู่คู่ของตน ร่ำร้องขานรับเพียกหากันและกัน ฝูงนกดูว่าวก็ส่งเสียงไพเราะจับใจ ทำป่านั้นให้เอื้ออึงกึกก้อง ในเมื่อคราวหมู่ไม้ผลิดอกแย้มบานตามฤดูกาล รสหวานดังน้ำผึ้งร่วงหล่นจากเกสรดอกไม้ ลงมาค้างอยู่บนใบบัว เรียกว่าขันธสกรคือน้ำผึ้งใบบัว อันหนึ่ง ลมทางทิศทักษิณและลมทางทิศประจิมย่อมพัดมาที่อาสม อาสมนั้นก็จะเกลื่อนกลไปด้วยละอองเกสรของดอกไม้นานาพันธุ์ จากต้นไม้นานาชนิด ป่านั้นจึงมีกลิ่นหอมของดอกไม้ต่างๆที่ลมลำเพยมาหอมฟุ้งตะอบตะอวน แมลงภู่ต่างๆก็บินว่อนบรรลือเสียงอยู่โดยรอบ เชยชมกลิ่นดอกไม้และน้ำหวานน่ารื่นรม ใกล้อาสมนั้นฝูงวิหกเป็นอันมากมีสีสันต่างๆบันเทิงอยู่กันเป็นคู่คู่ของตน ร่ำร้องขานขับเพียกหากันและกันเจือยแจ้ว ชวนให้รื่นรมใจ มีฝูงนกอีกสี่หมู่ที่ทำรังอยู่ใกล้ๆสระโบกขรณีนั้น ได้แก่ นกหมู่ที่หนึ่งชื่อว่านันทิกาส่งเสียงร้องทูลเชิญพระเวสสันดรให้ชื่นชมยินดีที่ประทับอยู่ในป่านี้ หมู่ที่สองชื่อว่าชีวปุตตา ร่ำร้องถวายพระพรให้พระเวสสันดรพร้อมด้วยพระโอรสพระธิดา และพระมเหสีจงมีพระชนยืนนานประทับอยู่ด้วยความสุขสำราญใจ ส่วนหมู่นกที่สามชื่อว่าชีวปุตตาปิยาจะโน ส่งเสียงร่ำร้องถวายพระพร ให้ทุกๆพระองค์ไม่มีข้าศึกศัตรู นกหมู่ที่สี่ชื่อว่าปิยาปุตตาปิยานันทา ส่งเสียงร่ำร้องถวายพระพรให้ทุกๆพระองค์จงเป็นที่รัก ทรงชื่นชมโสมนัสต่อกันและกัน ในป่าใหญ่นั้นพรั่งพร้อมด้วยธรรมชาติอันสวยสดงดงาม ปานสวนนันทวันในสวงสวรรค์ เป็นที่น่าเพลิดเพลินใจยินดียิ่งนัก ดอกไม้ทั้งหลายมีอยู่ในสระโบกขรณีประดุจดังระเบียบดอกไม้ที่มีนายมาราการร้อยเรียงไว้ด้วย ดอกไม้หลากสี งดงามเสมือนยอดธงที่ประดับตกแต่งไว้ พราหมณ์ชูชกได้ฟังพราหมณ์เจตบุตรพรรณนาหนทาง ที่จะไปสู่ที่ประทับของพระเวสสันดรโดยละเอียดดังนี้แล้ว มีความยินดีคิดจะตอบแทนน้ำใจ จึงกล่าวกับ พราหมณ์ว่าสัตตุก้อนสัตตุผงมีรสอร่อยนี้ นางอมิตตาปนาผู้เป็นภรรยาของข้าพเจ้า ตะเตรียมเป็นเสบียงมาให้ เราขอแบ่งให้แก่ท่าน ขอท่านจงรับเอาเถิด พราหมณ์เจตบุตรกล่าวว่า ข้าแต่ท่านพราหมณ์ ขอท่านจงเก็บไว้เป็นเสบียงเดินทางเถิด ขอเชิญท่านรับ น้ำผึ้งกับขาเนื้อย่าง จากสำนักของเรา ขอให้ท่านเดินทางตามสบายเถิด ทางต่อจากนี้ไป เป็นทางเดินได้เพียงคนเดียว ตรงไปสู่อาสมของอจุต ฤาษี เมื่อท่านไปถึงที่นั้นแล้ว ก็อจุตฤาษีก็จะบอกทางท่านต่อไปเอง ชูชกได้ฟังแล้วก็มีจิตใจยินดีเป็นอย่างยิ่ง กระทำวทักษิณพรรณนา พานเจตบุตรแล้วก็เตรียมตัวออกเดินทางตรงไปยังสถานที่ของอจุตฤาษีสถิตอยู่ดังนี้ เทศนาวสาเนในการเป็นที่สิ้นสุดแห่งพระธรรมเทศนากันจุลพล ดังบาลีข้างต้นที่กล่าวอ้างว่า เอวังเจตบุตโตพามดังโพเชตวา ปาเถยยัสสัทธายะตัสสะมัทุโนตุมพันเจวะปะกะมิคะสันสัตถินจะทัตวา มัคเคทเปตวาทักขินะหัตถังอุคิปิตวา มหาสัตตัสสะวสโนกาสังอจิขันโตอาหาติ พานเจตบุตรเชื้อเชิญให้พราหมณ์ชูชก บริโภคแล้วได้ให้กระบอกน้ำผึ้งและขาเนื้อย่าง เพื่อเป็นเสบียงเดินทางต่อไป แล้วออกไปยืนชี้มือพรรณนาบอกหนทางและระยะทาง ที่จะไปสู่ที่ประทับของพระเวสสันดร พร้อมทั้งพรรณนาถึงภูเขาแมกไม้ตลอดจนลำธารและปักษา อันมีในป่าหิมพานต์อย่างละเอียดละออให้แก่พราหมณ์ชูชก ด้วยความผาซื่อด้วยความซื่อ ไม่ทันต่อเล่ห์เหลี่ยมกลลวงของพราหมณ์ยาจก แต่ก็เป็นเหตุให้พระเวสสันดรได้บำเพ็ญปุตตทาน อันเป็นทานบารมีอันยิ่งใหญ่ ที่ให้ได้บรรลุซึ่งพระโพธิญาณด้วยประการฉนี้ ขออานิสงส์แห่งพระธรรมทานบารมีที่ทุกท่านได้บำเพ็ญให้เป็นไปในบัดนี้ จงเป็นพลวปัจจัยเสริมส่งให้ผู้เป็นเจ้าภาพ พระธรรมเทศนาพร้อมทั้งสาธุชนพุทธบริษัทผู้สดับฟังทุกท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญ ยิ่งด้วยอายุวรรณะสุขภระปฏิภาณธนสารสมบัติทุกประการกับทั้งเป็นปัจจัยแห่งการรู้แจ้งเห็นอริย สัจธรรมอันเป็นทางนำไปสู่การพ้นทุกข์คือพระนิพพานเป็นที่สุด การแสดงพระธรรมเทศนา มหาชาติเวสสันดรชาดกการจุลพลประกอบด้วย35พระคาถาก็สมควรแก่เวลาเอวังก็มีด้วยประการฉนี้
สาธุ สาธุ สาธุ